่พีซื้อแก้วซื้อน้องแก้วเนาะอายุจักปีเหรออายุสิบเจ็ดปีสิบเจ็ดเหรอหน้าร้ายบ่ประมาณจะให้ประมาณชิปเจ้าให้สิบแสดงว่าหน้าร้ายหนูมีคนไทยเนาะจั่งคอยดึกสถานะโสดอยู่บ่นี่ผู้สาวนี่โสดโสดจีบได้อยู่บ่ะจีบได้มักผูัวทางไหนทางลาวหรือไทยมักผูัวไทยน้องพี่น้อง สบายดีเด้อพ no ี th nice you know ่น้องปะปะกับซองบ่นไหนคือเก่าเนาะเมนี้ครับกะมาไทยน่ะเคยเก่าพี่น้องเให้ที่สามหลังจากไทยแล้วซองให้เนาะพี่น้องจะลงคลิปไปมื่อนั้น FC ก็เหม็นว่าให้เอาอันเขาเป็นวงหล่อเนาะวงหล่อมาใส่หินมันมันจังสีโบไปขางเดียวเนาะพี่น้อง ก็อมุกบ้านนี่นโอ้ยต่างแต่กำเดียวพี่น้องเลยเมื่อยกำเดียววันนี้ก็ได้เอามามาใส่เนาะพี่น้องข้างหัวไทยขอบขอบนี่พี่น้องเลยเริ่ศจะทั้งขอก่อนนี่อ่ามันสิกินไปทางขวามือเนาะพี่น้องเหม็นบ่หวะเ้าต้องได้กำอัน เบื้องคววตลอดเนาะวันน้อยก็ได้เอาบ่งหล่อมาใส่ขิงคววบ่งหล่อมาใส่ขิงคววมันกระทุนแห้งบบบนี้มันก็ไท่กวัวเก่านะพี่น้องเนาะขั้นเขาเริ่มแต่แต่ทั้งกลางอ่ะเขาต้องใส่ขางสายเดิมไทยตัวกลางเนาะก็เริ่มใส่ไทยไทยตัวขอบนี่ต้องใส่ขางควว เราซื้อมาท้ายง่ายขึ้น้องพี่น้องพอคอยได้กกำเดียวมื่อนี้น้องอันกล็ลงมาท้ายซอยน้องพี่น้องน้องอันน้องอามเนาะอามนี่ท้ายเล็กเดกเนาะเหยียบอัน,นห้อยพี่น้องนะโดนไปจักแพรสองสอง <laughs> สองหรือสามโอเคสองเทนะ้องไปเย็ยน เอาเัินติดได้พี่น้องก็วันนั้นใส่เกือบผ่าใบเพราะว่าอันห้อยร้ายพี่น้องห้อยเสติมันเข่ากัดไทยน่ะเลยอ้ยบาดเต็มตีนกนใส่เกือบโบกกันยางยางพี่น้องทกทบยางทกตีนยางนะใส่เกือบผ่าใบนี่แค่ไหนยางสบายเนาะวันนี้ก็ได้เอา เกือาบเอาใบเก่าที่บอดไดใส่มาใส่นะให้น้องอันใส่ยาดมัน,น,นยับหอยโอ้ยทรมานคือยังเหนื่อยพี่น้องเลยหอยเสือดีเดี๋ยวพี่น้องบอดไดเอามาใส่ถังครัวเนะะาะวงหล่อหลังจากลงคลิปไปมงึงนี่เพอนทีก็คอมเมนต์นะไปเอาลูกวงหล่อมาใส่ก็ได้เอามาใส่เห็นบน่ ก็บ่ค่อยไดไรก้ามเดี่ยวให้นี่ต้อเพื่อมันโบลายสมัยก่อนเอาเดี่ยวไทยง่ายจนได้บ้านน้อยหมักไทยเด็กสองค,อย,คอยเอาไทยเด็กสองมันมันรู้สึกว่ามันไป ไ,ไทยแห่งหนึ่งใน้อนะบรรยากาศสีแดงๆเงนาะ้องอันลงมาไทยซอยนะ้องไหม่ว่มีเบียอยู่บานซื่อๆพี่น้องจะเสียนยังว่าสีเผาไทยเนาะเผาไทยมันเหลว จ no ักว่า so สีบ้านจักว่าสีดำพี่น้องเลยยังขืดอยู่อีงมงกัว่าสีดำเอาตัวนี้บ้านี้อยเห็นคิดว่าอยากบ้านเนาะพี่น้องว่ามันสอบ้านได้อยู่เนาะผู้ใดเคยอันเห็ดหน้าเนาะเพราะว่าหน้าอันดินดมเนี่ยนี่เชาบ้านก็ได้อยู่บ้านี้อยเห็นอยากบ้านแต่สองให้เห็นให้เถึง เพราะว่ามันเป็นหนาได้นะึ่งน,นี้ดำ <c oughs> ตัวนี้นามมันบวลงนี่มันสองให้เดี๋ยวพี่น้องให้ตัวนี้ก็ให้ตัวนี้น,นามมันอ่งมันเป็นออกคู่เดียวนะฮะมันบอ,อกเนาะก็เลยว่ามันมีนามตลอดน,นี่ก็มีแต่สีดำเอาอะไรแต่ละแต่ละปีเห็นดำเอาก๋หอยกินเบิดพี่น้องเลยปี่กายนี่โอ้ยดำบักด้ พี่น้องบ่มีพอดีหอยก,กินหอยเสืีดิไลายเดีย๋ยวช่วงนี้อีอ่เมย์พ่อ่าสีปลาเนาะนี่พี่น้องก็ขอความหูในเด้ออันเขาโตมั้เนาะโตเขาหน้าแซงนี่แหละพี่น้องนี่เมยว่าสิปลาปลาเลยเนะาะบอดำมีแตรสีอามาสามมาอันนี้เอาบอลมันเป็นเดินนะ พี่น้องว่ามันมันสิเป็นอยู่วะนะคอมเมนต์นเด้อบัหน้อยกับโบเคยปลาเจีงสีจักเถื่อนะนี่ว่านี่ขวไอเข่ามากินพี่น้องขั้วไอเข่านะเขา,า,ขาทางประตูนี่ยเขาจะเอาไข่แล้วก็บอกอาร์ตเดีดพี่ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยอาบน้าเลยดู๋พี่เดีพี่ขึ้นมาขึ้นมา,น,มานี่แล้วเนาะพี่น้องจังเถื่อกระสีเด็ ลำเม u อะไรละพี่น้องเลยจะวอันนียวะมันดำกับถากะมันยังๆเงาเนูถ่ากะเงาเงาถากะมันแก่จังเอามาดำมันจังสีหอยบอกกินมันเขาเดือโปรดแตอันนั้นไทย cái quân Thái biến mất cả bố mượn này đi nọ này, quân Thái một điều bố bay, mượn này, bái đi nọ này 老玩。 พี่ดองตอนนี้เปลี่ยนน้องอามหลังจากปืนได้แพ้นะเนาะใส่เกลือปาดเนี่ยถอยไทยเอาดูฟีก็ไปไทยน้ำเนาะทะ่ม็นขักอาบน้ำให้ไม่ไหมพี่น้องเลยก็ได้อาบน้ำให้ไม่ไหมยิ้แมแยปล่อยมาามันกระเล่นลงมาดบูบึบบ,บึบบับๆตะโคเป็ดเข้าอีก กันปล่อยกันสองตัวกับปักลักกี่กัินไปห้ามจะพบคคบเป็ดเกาจะขึ้อน้องเสียงเงินไปเท่าไรละไปทุกพีขึ้นขึ้นจิ้นหาก่อนนั่งพักคุมก่อนเหมือนเมื่อยก็ต้องเปลี่ยนลูฟี่เออไทยไทยเป็นโมเสแมันบอกมันจะได้เมือม่อยงวะ พอดีไอ้อาบุษะมาไทยมาไทยซอยเยเอออามจมมาเมื่อยพี่น้องเลยยไทยเองน้องอามจมมาเมื่อยมาได้ก็เลยตัดซะบุษะสัมหน่อยมากนาะปวดได้มานั่งบึงให้กำลังใจเอามาไทยยเถอวนี่นี่พี่น้องเลยสามาจะทางไหนเนาะนี่มาจากบ้านนอกเขตเลยสาธุต้องใส่เกือบก้นหัว หอยลายหอยลายหอยลายลายพี <laughs> <t empath etic> <T> ่น้องบัวเป็นตาหักในดีบ้อเต้าเบ็งเฮ้ยเยอะกันนะบัวเป็นตาหักแม่หัวเป็นตาหักแน่หนองอาวะเอาให้มันสุดตีแต่ว่าสั่งนะอย่ามันรุดน้านะไอ้โรคเน่าไปไอ้ทื่อายว้อกกระเป๋ายืดยลงเลยอ๋อเบิ่งสุดเลย อันนี้นี้นองแก้วเนาะพี่น้องเอาไหมอ่านทันมันนักเออมันหนอยได้พี่น้ะงูืมัไทหน้า เดี๋ยวาวปเนี้มันจไทยแล้วพี่หน่อยไยเป ไปเตรียมจับกบกระซ้าเนี่ยไม่อามะนี่พี่น้องเ้ยสาวสาวไทยน่ะเลยเป็นเชฟพี่น้องเลยน่อยๆวางเนาะ Khó khói, phú đây cẩn bây xếp phu sao của đây, chưa, ôi mà anh thái ngạm thế, này này nhưng thái ngạm của đó, à mày, bây giờ thái ngay luôn à, ngay luôn nó เออวยได้ป้ะเออให้เราวยเองเออเป็นว่ะสิน้องอนไทยเลยป่มานี้วัดีวัาเป็นมาย่างเด็เนาะพี่น้อง นมาเบียดมาเอาเงินเลยเพื่อนมาไทยหน้าซะหนองก๊บทยงทุกคนว่าเธอารุ่หนงอ่ำไปไม่ชุดหนานี่หน้าหอยมันลมเลยกับนามันามมันเออลายูดอกรึไงดูดอกไงนี่แหละ ซาวล่ะเนาะใคสิมากกมักเลยได้สิ่น่องเฮ้ยขยันไปนิเนาะใครน้าก็เป็นส่เสอนาบเลยดินเื้อนอบเยด้อนาะสนาอ้โ Ai suốt này gặp họ Mình được bò Được nè, tay hàng áp áp đi Không Phó lẹ Phó lẹ phó lẹ Mãi đi Ôi, tuần nữa, cái đi nữa. โอโหเด้อพ wow! ี so many, really? right ่น้องเลยไยน่าก็เป็นเนาะน้ำแก้วเนาะเมื่อยวะไทยน่ะวนักเกือบจ้าบุววนรคปรันนาแกะขังนี้ตีเส็ดบ้านต่อนบ่ไไรก็บต่โอ้ยนดนัน

เดี๋ยวพี่น้องเอ้าแนะนำก่อนแนะนำก่อนซื้อจะได้ซื้อแก้วซื้อน้องแก้วเนาะอายุจักปีแหละอายุสิบเจ็ดปีสิบเจ็ดเลยยังยังเฮียอยู่บ่ออกแล้วออกเดยนเนาะออกอดเฮี่ยหอดมาเลยเฮี่ยหอนป๋าป๋าคือออกเนาะแด้ครูตีก็ได้ออกเลย โออในคูตีนะพี่น้องเนาะโอยากเคี่ยนโดี๋งเคียนในคูตีก็ได้อออน้องแก้วอยู่อยู่เหอนจะคนมีคนไทยหน้าเลยปะโมมี่โมมี่ไทยเองไทยเองอีกแมนหน้าลายปะหน้ากับบอด้เป็นไงจะให้จะเดาเลยว่าโอ๊ยห้องหมอดเลยเติยวเอ้ยหน้าลายปะพมาณจะให้ประมาณชิปชาวไทยชิปชาวไท แง่ช้ำมาให้น่าค่อยช้ำซ้ำให้หน้าเจ้าซี้ให้โอ้โอ้แสดงมาไลายเลยเด้อซ้ำให้หน้าตัวนี้ซี้ให้บ่าด่วนเบิร์ตบ่บ่มันมีมีให้ซ้ำกันซี้ให้ขะโทแสดงมาหน้าอะไรนูมีคนไทยเนาะจังคอยเด้อเด้อเป็นอะไรเจ้าอย่าเกิดมาไทยสวยเบิ่คอยไทยเด้อซ้ำให้เนี่ยเด้อเด็กหน่อความเก่ง ดดอ,อ่ามไทยวบ็นเนาะเห็นไหมพี่น้องจะได้สถานะโสดอยู่บ่ะนี่ผู้สาวนี่โสดโสดโสดโอ้ผู้บ่าวอันจีบได้อยุบอ่ะจีบได้มักผู้บ่าวทางไหนทางลาหรือไทยมักผู้บ่าวไทยเนาะพี่น้องโอ้มักผู้บ่าวไทยอีกว่า <laughs> คือว่ามักผู้บ่าวไทยว่า <laughs> này nè, phù vừng này sòng khởi like đây đưa. live không? Man, đi đây pino. Mị báp không? Ơ phạt sa? phạt xong youtube sa? đi nó như đây, ao <yo. cười> <laughs> ờ, <bỏ> <laughs> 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 đây luôn. 3, bò 3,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  สื่อส่องน้องแก้วสาวดาวเด้อพี่น้องค่ะไปติดตามส่องน้องแก้วเนี่ยน้องแก้วสาวดาวเด้อพี่น้องเอกะเป็นจะเป็นน้องอันน้องใต้ปะเป็นน้องดุเกืี่น้องเนี่ยปะหรือว่าจะไหนเป็นน้องดุดูของน้องแม่เพื่อนอ๋อดเกลี่น้องเนาะเดอย่างสมบวันหนาอยากไขๆกันเนาะคือกันคือหุ่นห้อยก็คือเนาะพอดีเป็น บาสิไปไทายอีก่บนนี้เดี่ยวหน้าบา่บาสิไปแด็กสองสามสิบคนเนี่ยสองสามสิบนี่บ้านูมันไปหาฟุบอาถ่ยอยู่บนนะโ้ยไปเห็นงานเออน้องแกจะไป,ไปเห็นงานเนาะนี่ครัพี่น้องเลยมื่อิน่นมาเียกเนาะมาเด่นเอ้ยมาเอาเงินเอาเงินกเ็เลยทำเป็นมาถ่ายหน้าเนาะบาสิชวนเพิ่นมาถ่ายคลิปอยู่พี่น้องบาสิไป เห่เพิ่นมาแกงน้อยแกงเป็นอยู่อะเป็นหันว่าสิไปไทายเลยเน,นาะอาจจะมาจะถ่าย,ามายาหมด <c oughs> แล้วมาแต่ไทยจะถิแกงถิ่นแกงเนานะโอเคเมื่อว่าว่าแบบนี้เมื่อไทรหน้าเอขอบใจเด้อเจ้ดี๋ยวพี่น้องหนังแก้วเนาะไปโอ้ปปอโยตอนนี <c oughs> ้ <c oughs> ได้เอาพานสองพานมาใส่เนะาะโบราณให่มันรอเพื่อนมันเหียออกไปไดนมันไทยได้พรเอาไทยแต่นี้มาใส่เพราะวมื่อก,กินเป็นครัวนะไ่เนาะเละยเดอกมาใส่เขียนขางไม่เขียน่วงหล้อขางไม่ไม่ยู่างาังใา่ไหม 誰 ไปไปละวสามีและวอ้าวลองไทยบุญมันจะกินไปกลัวอีกเหรอเด้งก่อนอ้าวดึงขึ้นอีกแหมนี่ไงกันจอดดึงขึ้นจะเป็นแน่เลยพี่น้องแจ็คมันเป็นอยังขาดมั้ย่ได้มันต้องขึ้นขึ้งก่อนอันนี้ เอาเดี๋ยวสะคุมหม่อมอ,อันใช้เงินมามันสิกินไปขังเยาวอยู่วะที่แดกมันกินไปขังขัวกินมาทางนี้เน,นาะพี่น้องวันนี้มันสิทุนแห้งอยู่ ครับพี่น้องตอนนี้ตัดถาบมาสเสื่องแรกๆเนาะหลังจากที่เราใส่วงหล่อขางสายเรียกพี่น้องเห็นบ่นี่เพราะว่าใส่สองพันนี่มันสิกินไปขางกลัวนะมันสีเดี่ยวกลัวตลอดอต้องกำรรสายแต่ว่าใส่วงหล่อนี่มันก็ไปสื่อเนาะงพอคอยแหลกกำเห็นปะสองพัผานมาไทยเนาะ ก็รู้สึกว e ่าไหวกว่าพ yes no ี่น้องไหวกว่าพันเดียวเนาะพันเดียวเนี่ยอ้ยห้ามไปกับมี่ไถเงาพอที่ไถมากเดียวมันซุ่มเถิงมันต่อเพื่อเยาเนาะแต่พี่น้องไถหน้าหุดเนาะมือนี่มาจะเอาให้มันแดีวนี่แหละแดีวให้ควบคุมยังขึ้นนะอาจจะแดีวอยู่หรอก มีให <laughs> <Okay. laughs> ้มันได้ซองให้เนาะว่าน้องๆมาซอยน้องอันซอยเนี่ยได้น้องอันเสือน้องอามเนาะสบายดีบ้างสบายดีเสือก็ไทยเป็นอยู่พี่น้อยน้องอามนี่ก็กลังแอบแต่ก็ไก่้จะเป็นได้แหละเป็นยังไงอยู่หันคือบอกเคยไทยบเคยเห็นะเคยเห็นอะถูกด้วยประด้เห็นอะบ้าง ไม่เห็นมันโมเมกัน,ป,น,กนป,ป,ปีนี้ก็บประเดเหตุป้องทีนี้พ่อแม่มาแค้นเหตุไปพี่น้องเดี๋ยววันนี้กัสิคออันจบคลิปก่อนเด้อบันทึกพี่น้องเลยเดี๋ยวสิลุยต่อให้มันแล้วให้นี่แล้วก็จังสิขึ้นเนาะเพราะการกินน้ำพี่น้องฝากเป็นกำลังใจบ่าวหน่อยเนี่ยบรรยากาศแดงแรงเจอกันคลิปหน้าครับผม